กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์มา ทำธุระนะคะที่ วัดป่าแสงธรรมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดธรรมยุตนะคะ สายธรรมยุตหรือ สายพระวัดป่านะคะ อีกพื้นที่หนึ่งของอำเภอ เมือง สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งอยู่ตำบลตระแสง เนาะ พื้นที่วัดนี้อยู่ที่ตำบลตระแสงนะคะ อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดของ อา พระอาจารย์นะคะ ที่เป็นพระครูมงคลประภัสสรศิลคุณนะคะ แล้วก็มี พระที่เข้ามาบวชปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ หลายรูปนะคะที่เข้ามาปฏิบัติ ที่ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ตรงนี้อาจารย์เคยเคยเข้ามาบ่อยมากนะคะ ตลอดระยะเวลา สิบกว่าปีนะคะ ที่อาจารย์มา อยู่ในเมืองสุรินทร์อาจารย์ก็จะมาเยี่ยมเยือนท่านตลอด แล้วก็จะมีพระที่เป็นเพื่อนของอาจารย์เองนะคะ ท่านก็ จบมหาวิทยาลัยเสร็จ นะคะ ท่านก็เข้ามาบวช เลยในที่ตรงนี้เลย แล้วท่านก็โยกย้ายจาก วัดในเมืองเสร็จแล้วท่านก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะจะมี รูปแบบของการปฏิบัตินั้นก็คือช่วงเช้านะคะ ก็จะมีการสวดมนต์เช้าเย็นทุกวันนะคะ ไม่ไม่เว้นวันหยุดเลย ทุกวันนะคะ สองนะคะ ในช่วงประมาณ ฉันก็จะฉันมื้อเดียวก็คือช่วงเช้านะคะ ฉันมื้อเดียวก็คือจะเป็นช่วงเช้า เสร็จแล้วก็ นะคะ เสร็จแล้วก็ จะ พักผ่อนตอนประมาณช่วงเที่ยงนะคะ ทำภัตกิจอะไรเรียบร้อย จะพักผ่อนเสร็จแล้วประมาณ เที่ยงครึ่งนะคะ ก็จะเตรียมตัวที่จะเข้าห้องวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็จะเลิกอีกครั้งหนึ่งก็คือบ่ายสามโมง นะคะ บ่ายสามคือสิบห้านาฬิกา เลิกมาเสร็จแล้วก็จะพากันมา จับไม้กวาดแล้วก็กวาดลานวัดนะคะ กวาดถูห้องหอโน่นนี่นั่น โรงครัว หอฉัน หอสวดมนต์นะคะ ศาลานั่งสมาธิต่างๆนะคะ ก็จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมารวมกันอยู่ที่ โรงน้ำร้อนนะคะ ซึ่งโรงน้ำร้อนนี่อาจจะเป็น สถานที่ในการอาจจะดื่ม น้ำชานะคะ ดื่ม น้ำปานะต่างๆเหล่านี้ที่จะมีฆราวาสญาติโยมเข้ามาถวายท่านก็จะดื่มของท่าน เสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกันไปทำความสะอาด ภารกิจส่วนตัว เสร็จแล้วก็จะเป็น อ่า อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งก็คือหกโมงเย็น ซึ่งหกโมงเย็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นในในลักษณะของ โอ้ อันนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะ จะเป็นในลักษณะของ หกโมงเย็นนี่ก็จะเป็นในลักษณะของการสวดมนต์ประจำวันนะคะ ดังนั้นในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีกุฏิเห็นไหมคะ อันนี้จะกุฏิจะอยู่กันคนละห้องคนละห้องก็จะเงียบสงบดีนะคะ ข้างหลังในห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลัง จะมีทั้งหมดอยู่ห้าหลัง ซึ่งอาจารย์เองก็เคยมา ร่วมบริจาคในการสร้างกุฏินี้ด้วยนะเออลืมไปว่าเราเองเราก็เคยมาร่วมบริจาคกันทำกุฏินี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในบริเวณของป่าเนี่ยแห่งเนี้ย ในวัดแห่งนี้ก็มีการรักษาก็คือเป็นต้นไม้แบบโบราณนะคะที่มีป่าแบบปลูกนะคะที่มันเกิดขึ้นแบบ แบบลักษณะว่าเขาเกิดตามธรรมชาติของเขา นะคะอยู่ก่อนแล้วก็ต่อออกมา แล้วก็พระก็จะอยู่ ห้องละหนึ่ง หนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปนะคะเพื่อที่จะทำให้ห่างๆกันโน่นนี่นั่นกันนะคะ ที่นี่จะฉันมื้อเดียวนะคะให้ฉันมื้อเดียวนะคะแล้วก็ อยู่กันแบบสมถะเรียบง่ายสงบค่ะดังนั้นอาจารย์ก็เลย ศรัทธาที่นี่แล้วก็จะเข้ามาที่นี่ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าหนึ่งเงียบ เพราะที่นี่เขาไม่ให้ใช้โทรเขาไม่ให้ดูทีวีเขาไม่ให้ดูหนังสือพิมพ์อะไรนะคะเขาจะให้เสพแต่ธรรมะอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวทีนี้ถ้าใครต้องการที่จะ เดินทางมา เหมือนลักษณะแค่มาเดินเล่นให้เกิดความสงบนะอาจารย์ก็จะชอบมาเดินแล้วก็มาปลดปล่อยมาเหมือนลักษณะเดินตามทางอย่างนี้นะคะแล้วก็หลับตาแล้วก็ภาวนา ไปแล้วก็เหมือนเราไม่ต้องไปรับรู้ในเรื่องของเสียงรถนะคะแล้วก็ความวุ่นวายต่างๆเนาะที่เรามาจากเมืองหลวงอยู่ในเมืองหลวงที่มีความ แออัดกันอยู่โน่นนี่นั่นกันอยู่นะแย่งกันอยู่แย่งกันกินทำมาหากินกันแบบดิ้นรนกันไปนะคะ เราก็เออมาพักผ่อนขี่รถมาจอดแล้วก็เดินดูรอบวัดนะคะเป็นการเดินจงกรมไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการรีแลกซ์ตัวเองแล้วเป็นการพักผ่อนแล้วก็เป็นการหามุมสงบให้กับตนเองก็น่าจะเป็นอีกสถานที่สถานที่ที่หนึ่งที่ น่าจะเป็นพื้นที่ที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถทำให้เราเนี่ยนะคะ เห็นนะคะถึงวิถีทางในการปฏิบัติแล้วก็ เห็นรูปแบบของการปฏิบัติแบบสายกรรมฐาน จริงๆนะคะแล้วก็ มันน่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราสามารถที่จะเดินทางเข้ามาแล้วก็มาทำการศึกษามาทำการ ร่วมปฏิบัติร่วมสวดมนต์นะคะ ด้วยกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์ หรือต้องการที่จะเข้ามาทำบุญถวายน้ำปานะ แล้วก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่วัดนี้ได้นะคะ มีชื่อว่าวัดแสงธรรมนะคะ วัดแสงธรรมตำบลตระแสงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นเป็นวัดสายพระกรรมฐานนะคะ มีพระเดชพระคุณพระอาจารย์ ชื่อว่าพระอาจารย์พระครูมงคลประภัสสรศิลคุณนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะตำบล เฉนียงด้วยนะคะ เป็นหน้าที่บทบาทของผู้นำ ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพระเถระด้วยนะคะ แล้วก็ท่านเน้นการปฏิบัติพูดน้อย อ่าแล้วก็เน้นการทำการฝึกอย่างนั้นเสียมากกว่า ดังนั้นอาจารย์ก็ชอบมาเดินเนี่ยเขาจะทำถนนเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมฮะ เขาจะทำถนนเล็กๆเนี่ยตามช่องทางไปของเขา เป็นเนื้อที่ที่ไม่ได้ใหญ่ มากนะคะ เป็นเนื้อที่ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก แต่ว่า พอละอาจารย์ได้มาเดินแล้วอาจารย์รู้สึกว่า เหมือนเราได้ได้เข้ามาในป่า เล็กๆอันหนึ่งแล้วเราก็ มาสูดอากาศในช่วงที่อาจารย์เขียนวิจัยในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนาะ นะคะ อาจารย์ก็รู้สึกเครียดมากแล้วก็คิดงานไม่ออก อาจารย์ก็จะ เดินทางมาที่นี่นะคะขี่รถมาที่นี่เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาเดินนี่แหละค่ะแล้วก็มีมีเพื่อนของอาจารย์นะคะที่เป็นพระอาจารย์อำนาจนะคะ ท่านเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะ ที่เป็นรู้จักกันตั้งแต่โยมและ ก็ไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าท่านจะมาบวชแล้วบวชได้เป็นสิบปีขนาดนี้ ท่านก็อยู่ของท่านจนนะ อาจารย์ก็เออมาหาท่านที่ไรก็เออพากันสร้างบุญสร้างกุศล พากันกวาดลานวัดถูวัดเออเราก็ว่ามันมันเป็นอีก อีกวิถีทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ทางโลก เรา ทำมาหากินเราใช้ชีวิตบนทางโลก แต่ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเราเนี่ยเราอยู่ในทางธรรมได้ เรามาวัดเรามาทำบุญ เรามาเปิดโรงทาน เรามาร่วมสวดมนต์เรามาร่วมปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิถือศีลไปกับเขาเนี่ยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปหนักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ทางโลกเราก็ได้ทางธรรมเราก็ได้ ก็ถือว่าเราเป็นชาวพุทธเต็มตัว แล้วก็ช่วยกันสืบสานช่วยกันสืบทอดพระศาสนา แล้ววัดเนี้ยก็ยังเป็นอีกพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นแบบสมถะ แล้วก็สามารถเป็นมุมมุมหนึ่งที่เราสามารถมาใช้ชีวิตในการทำสมาธิหรือเดินจงกรมหรือทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ที่ที่เรารู้สึกว่ามาแล้วเราจะรีแลกซ์แล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีความคิดดีๆ แล้วก็ออกไปสู่โลกภายนอกเป็นอีกที่หนึ่งที่อาจารย์แนะนำนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ